สวัสดีจ้าสวัสดีพี่นะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมากับตัว Power G หนึ่งแปดเก้าเก้า จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ท้ายนะคะเป็นด้ามจับ ABS อย่างดีนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ มาพร้อมกับกล้อง Red Dot ช่วยเล็งไปเลยนะคะ รางนะคะเป็นรางโลหะสามารถจุลูกได้ถึง สามสิบถึงสามสิบห้า ลูกนะคะ โรลเลอร์นะคะเป็นโรลเลอร์ control หน้าหลังแบบนี้เลยนะคะ ใส่ยางไปเลยจุกๆ สี่ เส้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังแถมเลเซอร์ไปอีกหนึ่งตัวค่ะ และยังมี ลูกเหล็กขนาด แปด มิลไปถึง สามสิบ ลูก และตัวศูนย์เล็งด้านหน้าไปอีกหนึ่งตัวค่ะ หนึ่งแปดเก้าเก้า จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความแรงเจ้า Power G กันเลยค่ะ
In audio.